มีคอมเมนต์จากคุณธีรพงศ์ค่ะ ว่าแอดเคยทำ Grey Goose ไปหรือยัง ถ้ายังก็ฝากให้แอดพิจารณาให้หน่อย ได้เลยค่ะ ขอมาแอดจัดให้ และต้องขอบคุณที่ร่วมคอมเมนต์และติดตาม Al Society นะคะ แคว้น Cognac ใครๆก็ย่อมทราบดีว่าเขามีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของ Cognac แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ ที่แอดว่าน้อยคนจะรู้ว่าที่แคว้น Cognac เขาก็มี luxury vodka ที่มีชื่อเสียงด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือ Grey Goose ที่คุณธีรพงษ์แนะนำมานั่นเอง ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่า Grey Goose เขากลายมาเป็น luxury vodka ได้อย่างไร และเขามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด Grey Goose ได้คิดค้นขึ้นในฤดูร้อนปี 1996 โดยซิดนีย์แฟรงค์ผู้ก่อตั้งซิดนีย์แฟรงค์ Importing Co. บริษัทผู้นำเข้าเครื่องดื่มของอเมริกาค่ะ ในเวลานั้นซิดนีย์ก็มีความคิดที่อยากจะทำ luxury vodka ขึ้นมาสำหรับตลาดคนอเมริกันโดยเฉพาะ ทีนี้ซิดนีย์ก็เลยหันมาจับมือกับฟรังซัวทีโบผู้เชี่ยวชาญด้านการกลั่น Cognac ชาวฝรั่งเศส มาช่วยพัฒนาสูตรวอดก้า Grey Goose ค่ะ วัตถุดิบชั้นยอดที่ใช้ในการผลิต Grey Goose จะได้แก่ข้าวสาลีคุณภาพสูงจากแคว้นปิกาดี ทางตอนเหนือของฝรั่งเศส ส่วนน้ำที่เขาใช้ในการผลิต จะเป็นน้ำแร่ที่ผ่านการกรองจากชั้นหินปูนของแคว้นกรองชองปาน ลึกลงไปใต้ดินถึง 500 ฟุต รวมไปถึงกรรมวิธีการกลั่นจากหอกลั่นรูปแบบพิเศษที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะ จนได้รสชาติและกลิ่นอายเฉพาะตัว บวกกับความเชี่ยวชาญของฟรังซัว นี่จึงทำให้ Grey Goose Luxury Vodka ได้ถือกำเนิดขึ้นค่ะ Grey Goose เป็นการยกระดับวอดก้าไปสู่อีกขั้น ตั้งแต่การเพาะปลูกจนถึงจุกไม้ก๊อก การผลิตวอดก้า Grey Goose เป็นกระบวนการงานฝีมือที่เริ่มต้นด้วยการผลิตจากสิ่งที่ดีที่สุดของธรรมชาติ วอดก้า Grey Goose จะใช้การกลั่นเพียงครั้งเดียว ซึ่งช่วยให้คงคุณลักษณะพิเศษของส่วนผสมระดับพรีเมียมไว้ได้อย่างเต็มที่ ผลลัพธ์คือจะได้วอดก้าคุณภาพสูง ผลิตอย่างพิถีพิถัน มีความนุ่มนวลเป็นเอกลักษณ์ และมีรสชาติที่โดดเด่นค่ะ ในขั้นตอนแรกเขาจะเก็บเกี่ยวข้าวสาลีในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ถึงต้นเดือนสิงหาคม และอยู่ภายใต้การดูแลของสหกรณ์การเกษตร ซึ่งการเก็บเกี่ยวนี้จะมีเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้น เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีที่สุดค่ะ ต่อมาเขาจะนำเมล็ดข้าวสาลีทั้งเมล็ดมาบดที่โรงกลั่นของเขาเอง เพื่อให้มั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถรักษารสชาติ และคงความสดใหม่ที่สมบูรณ์และเข้มข้นของมันไว้ได้ค่ะ เมื่อบดแล้วแป้งที่ได้จะถูกย่อยสลายภายใน และเปลี่ยนเป็นกลูโคสโดยใช้เอนไซม์ธรรมชาติ จากนั้นมวลข้าวสาลีจะถูกเปลี่ยนเป็น bread wine ที่มีแอลกอฮอล์ต่ำประมาณ 10% ABV ซึ่งเขาจะใช้ระบบ cascade ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับกระบวนการนี้โดยเฉพาะ เพื่อให้ได้ส่วนผสมที่มีคุณภาพระดับพรีเมียมโดดเด่นออกมา ทางโรงกลั่นจึงใช้กระบวนการกลั่นแบบครั้งเดียว ในคอลัมน์ที่ทำจากเหล็กและทองแดง หลังจากนั้นเขาจะเติมน้ำแร่ที่ผ่านการกรองตามธรรมชาติด้วยหินปูน และกรองด้วยกระบวนการ reverse osmosis 2 ขั้นตอน จึงจะได้น้ำแร่ที่มีคุณภาพดีที่สุดนำมาใช้ในกระบวนการกลั่นค่ะ ความพิเศษของน้ำแร่แห่งนี้คือ มันเป็นน้ำแร่ที่ได้รับการคุ้มครองโดยรัฐบาลฝรั่งเศส ที่อยู่ภายใต้คำสั่งคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของสหภาพยุโรป ซึ่งช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และช่วยให้น้ำมีความบริสุทธิ์เป็นพิเศษด้วยค่ะ ตัว spirit ที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะถูกกรองผ่านแผ่นกรองเซลลูโลส และถ่านกัมมันต์เพียงหนึ่งครั้ง โดยการกรองช้าๆนี้จะช่วยรักษารสชาติเอาไว้ให้ได้ดีที่สุด นอกเหนือจากการตรวจสอบคุณภาพแล้ว เขายังทำการชิมครั้งสุดท้ายของ spirit แต่ละชุดก่อนบรรจุขวดด้วยนะคะ หยุดก่อน รู้หรือไม่ว่า 70%ของคนที่ดูช่อง al society ยังไม่ได้กดติดตามพวกเราเลย ฮือฝากกดไลค์คลิป กดติดตามเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการออกแบบบรรจุภัณฑ์ของเขากันบ้างค่ะ ในแคตตาล็อกของ Silver Glass ทีม Grey Goose ได้ออกแบบขวดที่เป็นดีไซน์ลิขสิทธิ์ของ Silver Glass โดยเฉพาะ มีความมินิมอลและแหวกแนวจากมาตรฐานในตลาดสุรา โดยมีลายเส้นที่มีความเป็นธรรมชาติและทันสมัย รูปทรงกระบอกของขวดนี้ยังมอบพื้นที่กว้างสำหรับการตกแต่งได้อีกด้วย เมื่อเลือกขวดแล้ว ทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการตกแต่งของ Silver Glass จะเข้ามารับช่วงต่อ เพื่อพัฒนาการตกแต่งที่ซับซ้อนตามจินตนาการของ Grey Goose ถ้าคุณผู้ชมสังเกตจะเห็นได้ว่าที่ขวดจะมีธงสามสี เขียนคำว่า French เติมเต็มความหรูหราสุดท้าย เพราะเขาต้องการแสดงให้ผู้บริโภคได้เห็นอย่างชัดเจน ถึงแหล่งกำเนิดของผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ของ Grey Goose Vodka คือห่านสีเทา ซึ่งเป็นภาพของห่านที่กำลังบินอยู่ สัญลักษณ์นี้ปรากฏบนฉลากขวด และกลายเป็นภาพลักษณ์ที่จดจำได้ง่ายของแบรนด์ โดยห่านสีเทาสื่อถึงความสง่างาม ความบริสุทธิ์ และความเป็นธรรมชาติ ซึ่งไปสอดคล้องกับแนวคิดของ Grey Goose ที่ต้องการนำเสนอวอดก้าคุณภาพสูง ที่มีความบริสุทธิ์จากกระบวนการผลิตที่พิถีพิถันในประเทศฝรั่งเศส อีกทั้งสีเทาของห่านยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับชื่อแบรนด์ Grey Goose ซึ่งสร้างความรู้สึกหรูหราและพรีเมียมด้วย ความสำเร็จของ Grey Goose เป็นไปอย่างรวดเร็วและน่าทึ่ง ภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี มันกลายเป็นวอดก้าพรีเมียมอันดับหนึ่งในตลาด เริ่มจากในสหรัฐอเมริกา และขยายไปทั่วโลก ในปี 1998 ด้วยความพิเศษของ Grey Goose จึงทำให้ Luxury Vodka แบรนด์นี้ได้รับรางวัล และถูกยกย่องให้เป็น The World Best Tasting Vodka สุดยอดวอดก้าที่มีรสชาติเยี่ยมที่สุดของโลกด้วยล่ะค่ะ ต่อมาในเดือนมิถุนายนปี 2004 ซิดนีย์แฟรงค์ได้ขายแบรนด์ให้กับกลุ่มบาคาร์ดีไปโดยมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งการขายธุรกิจในครั้งนี้ถือเป็นการดีลประวัติศาสตร์ในวงการเครื่องดื่มเลยก็ว่าได้ค่ะ กว่า 20 ปีหลังจากการเปิดตัวขวดแรก Silver Glass ก็ยังคงเป็นพันธมิตรกับแบรนด์นี้ โดยร่วมสนับสนุนการขยายผลิตภัณฑ์ Grey Goose Luxury Vodka ปัจจุบันเขาก็มีขนาดให้เลือกถึง 12 ขนาดด้วยกัน ตั้งแต่ 50 มิลลิลิตร จนถึง 4.5 ลิตร และมีให้เลือกถึง 6 รสชาติ รวมถึงรุ่น Limited Edition หลายรุ่น โดยรวมแล้วมีการผลิตขวดที่ตกแต่งแบบต่างๆ กว่า 60 แบบในแต่ละปีด้วย Grey Goose เปิดตัวในตลาดด้วยการวางตำแหน่งตัวเองในฐานะวอดก้าหรูหราและทันสมัย พร้อมกับการโฆษณาและโปรโมทในสถานที่หรูหรา จนได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในกลุ่มผู้บริโภคชาวอเมริกัน โดยเฉพาะในบรรดาผู้ที่ต้องการสินค้าไลฟ์สไตล์ที่แสดงถึงความสำเร็จและรสนิยม โดยเป็นที่รู้จักในฐานะวอดก้าระดับไฮเอนด์ที่เน้นคุณภาพ ความพิถีพิถัน และภาพลักษณ์ที่หรูหราค่ะ และล่าสุดเมื่อกลางปี 2023 ที่ผ่านมา บาคาร์ดีก็ได้มาเปิดตัว Grey Goose Aurora รุ่น Limited Edition ครั้งแรกในเมืองไทยด้วยละค่ะ ไหนมีคุณผู้ชมท่านใดได้ลองชิม Luxury Vodka แบรนด์นี้กันบ้างแล้วหรือยังคะ ใครได้ลองแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ของคุณให้แอดฟังบ้างนะคะ และหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเล็กๆช่องนี้หน่อยนะคะ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ